วิธีการราดเชื้อเห็ดของสวนสองมือเรา สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเกษตรสุขใจดนัย Channel ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ วันนี้จะนำท่านมาดูวิธีการการราดเชื้อเห็ด ที่สวนสองมือเราครับ เชิญติดตามครับก็จะเป็นต้นยางนานะครับ แล้วก็จะมีต้น ต้นไผ่นะครับ ต้นประดู่นะครับ ก็จะมี ไม้ป่าอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็จะมาใช้บริเวณรอบๆโคนต้นนะครับ ของต้นยางนานะครับ เพื่อทำการ โรยเชื้อเห็ดลงไปนะครับ นี่แล้วเราจะทำสองต้นนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเชื้อเห็ดที่เรา ทำเอาไว้นะครับ เป็นเชื้อเห็ดเข้มข้น ที่เราทำเอาไว้ราดนะครับ อ่าเดี๋ยว มาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เราจะขุดรอบๆโคนต้นไม้ให้มีระยะห่างเท่ากับปลายของทรงพุ่ม ของต้นไม้นั้นๆนะครับ โดยการขุดไม่ต้องให้ลึกลงไปมากนะครับ ลงไปประมาณสักเกือบหน้าจอบหนึ่งเพื่อให้เห็นรากฝอยของต้นไม้ก็เพียงพอครับ เพราะว่ารากฝอยของต้นไม้นี่เขาจะทำหน้าที่ในการดูดกินอาหารเข้าไปเลี้ยงลำต้นนะครับ เราจึงจะราดเชื้อเห็ด ที่มี จำพวกราไมโครไลซ่านะครับ ราดลงไป ที่รากของต้นไม้ เพราะเขาต่างจะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ไมโครไลซ่าหรือจุลินทรีย์ต่างๆเนี่ยเขาก็จะเข้าไปยึดเกาะกับรากของพืชหรือของต้นไม้ แล้วก็ ส่วนหนึ่งก็ก็จะมีหน้าที่ในการช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ เพื่อให้พืชนั้น ได้ดูดกิน เข้าไปอย่างง่ายดาย ต้นไม้ที่มีเชื้อราไมโครไลซ่าอยู่นี่เขาก็จะมีลักษณะที่แข็งแรงสมบูรณ์กว่าต้นอื่นๆ จากนั้นก็จะใช้เชื้อเห็ดเข้มข้น เขย่าเขย่าขวดก่อนนะครับ แล้วก็เอาใส่ลงไป ในน้ำในถังหรือในบัวที่เราจะใช้ รดรอบๆบริเวณที่เราขุด ส่วนสัดส่วนในการผสมนั้นไม่ตายตัวนะครับ แล้วแต่ความพอใจของเรา แล้วก็คนไปทางเดียวกัน แล้วก็รดรากบริเวณที่เราขุด ให้ทั่ว ให้ชุ่มเลยนะครับ ถามว่าต้องราดกี่รอบ ก็แล้วแต่ความพอใจของเราอีกเช่นเดียวกันล่ะครับ ถ้ามีเชื้อเห็ดมากก็จะราดหลายๆรอบก็ได้นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจ นี่ครับราดลงไปนะครับให้ทั่วเลย ครับเมื่อชุ่มจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับเราก็ จะนำ จอบนะครับมากลบดินที่เราขุดลงไป ลำดับต่อไปก็หาฟางหรือหาใบไม้ก็ได้นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆเศษวัสดุต่างๆที่ใช้ได้นะครับก็เอามากลบทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับก็จะเป็นวิธีการราดเชื้อเห็ดที่เราเพาะเองอย่างเข้มข้น มาราดในสวนของเรานะครับ ถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรอชม คลิปดีๆในคราวต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีครับ